สุขภาพแข็งแรง นะครับ ก็คงจะมีความสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าเพิ่งลุก
สุดท้ายนะครับรัฐบาลใดเป็นชายครับนะครับเอาสวยสวยสวย
โทรศัพท์ 223 083 โทรไปลงทะเบียนไป 030836688 ผู้ที่ยินดีครับไปเอารถแห่ก็มีนะครับไปช่วยกันจับเข้ารถแห่ในพ่อรถเยอะแม่สวัสดีครับ ครับมวนครับมวน สุดท้ายแล้วคนเข้ากับไทยรอไม่เธอนะครับพี่น้องครับ เอาใจว่าเพื่ออีสานสาวให้พวกเจ้า เสียงที่ ที่เราได้แก่พี่น้อง
ขอขอบคุณทำอะไรด้วยนะครับเสียศักดิ์นะครับเป็นเสียงรถแห่เด้อ
สีสันมีความสุขนะครับ
บ้านเป็นเรื่องพี่น้อง รถแห่ นะครับ
เดินซื้อครับ สนับสนุน ใครบริหารครับได้แน่ อำเภอเป็นนายก ครับ นะครับ เอาไปเลยยังน้อย เอาพันเอาไปเลยพัน โอ้ย ถอยมาดังหลักจังหน่อยก่อน ถอยก่อนวันนี้กับผมจะเลยมันแค่แล้วครับ ครับ ครับวันนี้ก็คงจะเรียนเชิญท่านนายกได้มาร่วมพูดคุยกับพี่กับน้องที่นี่นะครับก่อนที่บั้งไฟใหญ่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าครับเชิญครับ ครับ3 2 1 ไป ขอเสียงปรบมือ นะครับขอให้ท่านนายกอภิสิทธิ์ปัญญามีความสุขขอให้การดูแลทางตลอดระยะเวลา ขอเสียงปรบมือกันนะครับ ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เครื่องเสียงจะเปิดเลยครับอย่าเพิ่งเปิด ยังไปอยู่ครับยังไปอยู่ นะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับด้วยความเคารพเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเดินทางด้วย สุขภาพแข็งแรง นี้ นะครับก็คงจะมีความสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าเพิ่งนะ นะครับกำลังเริ่มอวยหัวนะครับแต่ยังไม่ลงนะครับ พยายามดูนะครับพยายามดูช่วยกัน นะครับก็ถือว่าบั้งไฟใหญ่นะครับก็ถือว่า ได้ความสุขทุกคนทุกท่านนะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีใจด้วยครับที่พี่น้องได้รับชมบั้งไฟใหญ่ ขอปรบมือให้ท่านนายกอภิสิทธิ์กลศาสตร์อีกครั้งนึงครับ โอ้ยดีใจหลายครับนั่นแหละ มันไฟยังไปเรื่อยๆอยู่ว่าก็ต้องเป็นห่วงครับเวลาเราไม่ต้องเป็นห่วง ว่าเขาเล่นให้พี่น้องเล่นกัน ครับเล่นให้พี่น้องได้ชมในมันกัน นะครับที่นาไม่ว่ากันไม่อยู่นะครับกับชมอยู่
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป คนเยอะรถเยอะนะครับ ค่อยๆ เพลงไม่ต้องเปิดนะครับ
โอเคนะครับ ตกแล้วเรียบร้อย
มึงลูกมึงหลานนั่นเลยครับเด้อเอาลูกเอาหลานกลับบ้านกลับซองน้ำอย่าเริ่มลูกเริ่มหลานนะครับให้ ครับ สวัสดีหลานสวัสดีครับโอ้
นี่กล้องมันลงยัง
ครับพยาธิของ